ตากฝนวันเดียวเองไปโบกน้ำท่วม เหมือนจะไข้กิน
เจ็บคอเหมือนกัน
อืม อันนี้ต้องบอกพี่เล็กแล้วนะว่าไม่มีคนเจ็บอ่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว มากันครับ
ไปธุระที่เขาขยายครับ
อ๋อสองคนเลยใช่ไหม
ครับ
ปลอดภัยทั้งสองคนเลยเนาะ แผนพระดีคุ้มครองหมดเลย นะครับ
พอกลับรถมาก็มันจะมีทางแยกอยู่ซ้ายมือ
ตอนนี้มีมีเด็ก เราสงสัย ผมเลิกกินตั้งแต่ แล้วแต่ว่า จะมาจะเอาไป ก็ดันรถเข้าวัดอ่ะแล้วรถมันไม่กล้าออกตรงร้านป้าต้อยตรงคิววัดอ่ะแม่งติดตั้งแต่ปากทางนี่เลยบ้านที่มัด บ้านลุงศักดิ์โอ้โห แต่ติดนะ โอ้ แต่ไม่แต่นั้นก็
พี่น้องขอตัวมาก่อน
ฮะ
ตัด
อ้าว ของเราเป็นเลย บางอย่าง กินกาแฟเนี่ย นะ ที่เข้า
เดี๋ยวเจอที่อบตพี่
พี่อยู่ไหนตอนนี้ครับ
ไม่มีอะไร
อ่า ยางระเบิดยางระเบิด